สวัสดีครับผมมิสเตอร์บ๊อบนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆกับวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ WiFi ใช้งานไม่ได้ครับอันเนื่องมาจากเราเตอร์มีปัญหาคือมีไฟกระพริบสีแดงครับ ก่อนที่จะไปแจ้งในส่วนของศูนย์ครับโปรดพิจารณาดูตรงเราเตอร์ตัวนี้ก่อนครับถ้าเกิดมีสีแดงอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเห็นไหมไฟแดง แล้วขึ้นคำว่า LOS นะครับคือ LOS นะครับก็แสดงว่ามันมีปัญหาในเรื่องของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆครับก่อนที่จะไปแจ้งศูนย์ครับก็เริ่มแรกครับโดยการที่เราจะต้องปิดสวิตช์นะครับซึ่งเราเตอร์อ่าแบบนี้ครับที่ขึ้นคำว่า LOS นะครับมันจะเป็นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับก็จะเหมือนกันหมดครับก็คือเราจะต้องมาเริ่มด้วยการปิดสวิตช์นะครับของผมจะมีสวิตช์อยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ นะครับก็ปิดไปแล้วครับ พอปิดปุ๊บไฟมันก็จะดับนะครับ จากนั้นครับ ก็จะต้องมา shutdown นะครับโดยการดึงปลั๊กไฟออกนะครับ นะครับดึงปลั๊กออกไปเลย เพราะเนื่องจากว่าทำไมต้องดึงปลั๊กครับเพราะเนื่องจากว่าจะเป็นการตัดระบบไฟนะครับไม่ให้มันไหลเข้ามาในส่วนของเราเตอร์เพราะเนื่องจากว่าเราเราเตอร์นะครับมันจะเป็นกล่องที่ควบคุมความจำต่างๆครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ถอดปลั๊กและไม่ปิดสวิตช์ shutdown ใหม่นะครับ มันจะทำให้จำค่าเก่าอยู่นะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้องทำการปิด สวิตช์ของระบบเครื่องเราเตอร์นะครับแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับจากนั้นครับก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีครับแล้วกลับมาเสียบใหม่โดยการที่เราจะทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับจากนั้นครับก็เปิดสวิตช์ครับ หลายๆท่านอาจจะมีสวิตช์ต่างกันครับอย่างของผมนะฮะมันเป็นของ ที โอ ที นะครับก็จะเห็นชัดสีแดงนะครับของอ่ายี่ห้ออื่นอาจจะหรือค่ายอื่นครับอาจจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับยังไงก็ลองจับขยับดูนะครับอย่างเงี้ยฮะก็สามารถจับขยับดูได้ครับว่ามีตรงส่วนไหนมั่ง อ่ะเดี๋ยวยังไงอีกสามสิบนาทีนะครับหรือสี่สิบนาทีครับเราจะมาลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ ดูว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมครับ ผ่านไปแล้วครับครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวยังไงเราลองมาเริ่มการใช้งานครับก็โดยการที่เสียบปลั๊กกันครับ จากนั้นครับ ก็มาตัว เครื่องครับก็มาเปิดสวิตช์ครับ ดูสิครับไฟเขียวขึ้นแล้วครับ ลุ้นนะครับว่าสีแดงจะขึ้นอีกไหมครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมือนเครื่องมันกำลังประมวลผลอยู่นะครับ ฮะตอนนี้ดับไปครับ ชุดนี้ดับอ่าเริ่มกระพริบที่นี่แล้วครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าเขาจะหยุดไหมครับตอนนี้เขายังประมวลผลอยู่นะครับ หยุดแล้วครับดูสิครับสีแดงจะขึ้นไหม สัญญาณ ขึ้นครับ ทุกอย่างตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับในกรณีที่ สัญญาณไฟกระพริบตัวสีแดงตรงนี้ครับแล้วทำให้เราไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขง่ายๆโดยการปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับแต่กรณีที่เมื่อปิดแล้วดึงปลั๊กแล้วลองทิ้งไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือถึงหนึ่งวันแล้ว ไฟก็ยังสีแดงอยู่นะครับมีวิธีเดียวครับก็คือแจ้งกับทางศูนย์นะครับให้มาดูนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะเกิดเหตุในเรื่องของสายไฟนะครับที่เกิดการขาดหรือชำรุดนะครับโดยสายไฟนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบถ้าเกิดจากตัวนี้ไม่มีปัญหาก็จะต้องเป็นกล่องครับเป็นกล่อง control นะครับซึ่งเป็นกล่องหลักนะครับที่จะสามารถต่อแยกสายต่างๆเข้าไปยังบ้านแต่ละหลังนะครับซึ่งตอนนี้ของผมแก้ไขได้ครับครั้งที่แล้วมีปัญหาเหมือนกันครับว่าไฟ สีแดงนะครับตัว LOS ครับไม่ยอมหายครับเจ้าหน้าที่มาปุ๊บเช็คสุดท้าย มีปัญหาที่สายที่กล่องนะครับกล่องควบคุมนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถไปทดลองทำได้นะครับนี่นะครับก็ยังไงสำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ยังไงฝากแชร์บอกต่อกันได้ครับรวมถึงเพื่อนๆที่เปิดมาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอพอเพียงครับจากนั้นครับ ให้กำลังใจเราโดยการกดไลค์ครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าทางช่องสตูดิโอพอเพียงครับสวัสดีครับ